ตอนสั้น เอฟ ซี เรื่อง รถเก๋งจับเด็ก ตอนจบจะเป็นยังไงไปรับชมกันเลยครับ วันนี้เช้าจังเลย เป็นเช้าที่สดใส วันนี้ไปเล่นสวนสนุกดีกว่า วันนี้จะเป็นคนแปลกหน้ามาจับเราอีกไหมนะ ทำไมบ้านเราถึง ทำไมบ้านเราถึงติดกับบ้านแม่เราอะ บ้านเราไม่มีแม่เราแม่เราอยู่ที่นี้ ถ้าเราจะคิดถึงแม่เราก็มาที่บ้านนี้เลย แม่ครับ ผมขอออกไปเล่นที่สวนสนุกได้ไหมครับแม่ ได้สิจ้าลูกแต่อย่าไปหลงเชื่อกับคนแปลกหน้าอีกนะ เพราะว่าช่วงนี้มันมีคนแปลกหน้านะ ดูรถด้วยนะลูก ครับแม่ โอ้ย รถจักรยานเป็นไรแล้ว ฉันจะตีลังกา โอ้ย กว่าจะไปถึง หลบรถก่อน ไปทางนี้เพื่อหลบรถเผื่อทีมีรถมา จอดไว้ตรงนี้ดีกว่า เดินไปแบบนี้ก็ได้ บินไปดีกว่า จะได้เร็วไว บินไปเลย เย่เย่ถึงแล้วถึงแล้ว เย่ เล่น เล่นอะไรดีเนาะรอบนี้ ที่นี่มีโรงหนังด้วย ดูโรงหนังดีกว่า จะได้ถึงไวๆต้องบินไปอย่างนี้แหละ เย่ถึงแล้ว ทำไมพวกหมีชอบต่อยเราประจำวะ วันนี้ต้องออกไปทำงานดีกว่า วันนี้ฉันจะเป็นคนแปลกหน้าเหมือนเดิม นี่ไงชุด แว่นตาไม่ต้องใส่ไม่เป็นไร เอารถของยากุซ่าไปดีกว่า ตังจะพอไหมนะ ต้องรีบขับเดี๋ยวจะไฟแดง ไม่เป็นไรที่ทันไฟแดง แต่ว่าต้องค่อยๆขับเดี๋ยวจะเสียว พี่ครับเอา ช็อกโกแลตและก็ ข้าวปั้นนะครับ โอเค ไปดีกว่า ลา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  โอ้ยไฟแดงอีกแล้ว รถใครวะที่จอดตรงนั้น สงสัยคงอยู่สนามเด็กเล่นนี่นา ทางใกล้ดีจะตาย นี่ไงเจอป้ายแล้ว สงสัยคงดูโรงหนังดี บินไปดีกว่าจะได้สูง อุ้ยไม่ใช่ พูดผิดแล้วขอโทษ จะได้ถึงไวๆ เฮ้ย ลูก ครับคุณลุง คุณลุงจะมีอะไรให้กินนะ ปิ้งอร่อยไหม แต่ถ้าอยากกินอีกนะก็ต้องตามลุงมาสิ ไปไป ไปลูก เดี๋ยวลุงจะพาไปกิน เดี๋ยวลุงจะพาไป ช้อปปิ้งอาหารกันนะ เดี๋ยวลุงจะพาไปกิน หมูกระทะนะ อุ๊ย ลูกฉันโดนคนแปลกหน้าจับ ฉันต้องไปช่วย โอ๊ย เขา เขาจะพาลูกฉันไป ต้องรีบนะ ต้องค่อยๆขับ จะชนคนนี้ก็แล้วกัน จอดไว้ตรงนี้ดีกว่าใกล้จะตาย สงสัยคงอยู่โรงหนัง นี่คุณหยุดนะ คุณถ้ากล้าทำลูกฉันเหรอ เธอเป็นคนแปลกหน้าเหรอ ใช่เซ แล้วมีปัญหาอะไร ไปไปโรงพักไป ไปโรงพักเดี๋ยวนี้ ต้องอยู่ในคุก จะได้ออกคุก เอา มองกำแพงสำนึกไว้ว่ามันผิดไหม เราต้องไปช่วยลูก โอ้ย ลูกจ๋า ฮะ อะไร ขอบคุณนะที่ช่วยผมนะ ลูกอย่าเพิ่งหนีไปไหนขอ ลูก ดูรถด้วยนะลูก ลูกจะไปเล่นสนามเด็กเล่นเหรอ ใช่ครับผมไม่เล่นแล้วที่นี้ ผมเกลียดคนแปลกหน้าเลยไปเล่น สวนที่อื่น โอ้ยวันนี้งานเยอะจังเลย ทำงานก่อน อุ๊ยสำนึกผิดแล้ว ฉันหลอกลวง
อะไรอย่างเนี้ยครับ อะไรตรงเนี้ย
คุณตำรวจผมสำนึกผิดแล้วผมขอโทษนะ ไม่เป็นไรทีหลังอย่าทำอีกนะ ครับ ให้ออกคุกเลย วันนี้โชคร้ายจัง จบไปแล้วนะครับกับเรื่อง รถเก๋งจับเด็ก ตอนจบ พรุ่งนี้จะมีเรื่องใหม่ออกมานะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบการถ่ายทำละครแล้วนะครับสวัสดีครับ